สวัสดีครับผมวันนี้จะมีเกมมาเล่นกันเป็นเกมหนอน
ครับผมวันนี้เราจะมาเล่นเกมที่มันใช้ความขยะแขยงและใช้หนอนนกเข้ามาใส่
แบบว่าเอาหนอนใส่ปากแล้วก็ ออก
เขาให้พูดทีละคนขอเหอะ
โอ้โห ขอโทษข้อนี้ไอ้เหี้ย มาเรามีเกมเล่นครับผมเป็นเกมอมหนอนพ่นไป อมหนอนไปพ่นที่อื่น
อะไรวะ
ชื่อเกมอะไรไม่รู้ลืมคิด
อมหนอนนกไปพ่นใส่อีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ ไม่กลัว
ไม่กลัวหรอกมันขนลุกอ่ะ
ครับผมนี่คือหนอนนกนะเป็นหนอนที่เอาไว้นกกินมันจะหยีๆหน่อยนะ
มันเกิดมาจากอะไร
ชินแล้วผมเกี่ยวเบ็ดบ่อย
มันเกิดมาจากนกไงหนอนนก
ใช่เหรอ
ใช่ไหม
ไม่ถึงเรื่องก็หนอนนกอะ
นกคลอดมาแล้ว
นกคลอดเป็นหนอน
เอาให้นกกิน
อ๋อ
นกบ้านมันคลอดเป็นตัว
เราจะมาเล่นกันเป็นเกมครับผมการแข่งเกมนี้คือเราจะเอาเนี่ยใส่ปากปึ๊บแล้วก็ส่งต่อกันไปแล้วก็ไปพ่นที่อื่นใครได้เยอะกว่าชนะอ้าวใครเยอะกว่าแสดงว่าต้องมีการแข่งกับใครสิใช่ไหมทุกคน
เฮียรายการทีวีวะเนี่ย
อ้าวเราแข่งกันครับผมขอเชิญน้องฟ้าสุดน่ารักของเรา
Only you can
แนะนำหน่อย
ค่ะสวัสดีค่ะ ฟ้านะคะ ก็วันนี้จะมาร่วมเล่นเกมกับโอฮาน่าค่ะ
โอ้ พูดดีพูดดี
ฟ้าจะให้ผู้หญิงใช้ปากอมมันก็ทุเรศ
อมอะไร
ให้อมเหรอ
อมหนอน
อมหนอน
ให้ผู้หญิงใช้ปากอมหนอนมันก็จะรุนแรงไปเราจะให้ผู้หญิงใช้มือหยิบครับผมใช้เวลา2 นาทีในการแข่งขันครับผมไปดูเลยว่าใครชนะใครจะแพ้ ครับผมพร้อมแล้วกับทีมโอฮาน่า
3 2 1เริ่มค่ะ
ไป
เฮ้ย บอลใจเย็น
เฮ้ยต่อดิ
จะไม่ไหววะเอามา
โอ้ยเร็ว ไอ้อุ้ยเร็ว
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยเฮีย
เอาเร็ว ตามเร็วดิ ไปเข้าปากกูเลยไอ้นี่
ได้มึงได้อยู่
กูเลย
อะไร
เอามา
ทำมาเถอะไอ้เหี้ยตามไม่ทันมาแล้วโอ้ย โอ้ย
ยี่ เอาไป
อยู่ไม่ได้ได้เลยเหี้ยเลยเหี้ยเลย ไป เราไม่ไหว
3 2 1
เย้ โอ้มึงมาดูนี่
โอ้โห
เฮ้ยเฮีย
โอ้สปอนเซอร์เยอะ
มีน้ำลายที่อาร์มเป็นดุ้นอ่ะหยดเข้ามาในปากกูเลยอ่ะเฮีย
ครับผมมาทีมออนได้ สิ่งที่ทำได้ครับผม
อันนี้คือว่าหนอนโดนเคี้ยวแล้ว
มีไส้กรอกมาด้วยเน่ได้อุ้ยจะนับตัวได้เลยไม่รู้จะวัดขนาดยังไงดีได้เท่านี้แล้วกันเดี๋ยวมาดูทีมหนองเอ้ย
หนองฟ้า
ทีมของน้องฟ้าครับผมมาทำได้ขนาดไหนไปดูกันเลยครับผม น้องฟ้าวิธีของน้องฟ้าคือจะต้องใช้มือขยุ่มจากฝั่งนู้นมาไว้ฝั่งนี้แค่นั้นเอง
ใช่
ยากให้เวลา3 นาที
โอเค
ทำเวลาครับผม2 นาที
2 นาที
โอเคเรามาลบ3 2 1เริ่ม
เดี๋ยวดูมันกำลังคือเลยเนี่ย
อย่างนี้เลย
อย่างนี้เลยเฮ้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 ยเอ้า จับเลยเนี่ยมันกำลังตื่นเต้นเลยเนี่ย
มันกลัว
เร็ว ช้าเดี๋ยวมันกัด เฮ้ยเดี๋ยวมันกัด
เฮ้ย18 วิผ่านไป
ไม่มีนะไม่มี
เร็ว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 เดี๋ยวมันกัด ไว้หน้ามันกัด
30 วิผ่านไป
ใจดีเครื่อง
เล่นอะไรเนี่ย
ใจดีเครื่อง
เขาให้จับไปวางไว้
ตายหมดแล้วมั้ง
ไอ้เหี้ยฆ่าหนอน
ใจร้ายจริงเลย
40 วิ
โอ้ย เข้าหู
เร็ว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 
โอ้ยเวลาเหลือทำไม่ได้ เฮ้ย ตายหมดแล้ว
เกลื่อนเลย ไม่อยากไว้ด้วยแล้วอ่ะ
เฮ้ย
กลัวไม่ไหวแล้วอ่ะ
เวลาเหลือ กี่นาที
หนึ่งไป
เองจะห้ามโยนเป็นกติกาห้ามโยน
มีกติกาด้วย
ห้ามโยน
ก็อย่างนั้น
สองมือสองมือสองมือ
มือเลยแบบว่าเยอะๆอย่างเงี้ยไปเลย
สองมือสองมือ สองมือ โอเค1 นาที 28 วิโอ้โห
นี่
ไม่ใช่แค่นี้นะเต็มไปหมดเลย
บ้านเลยอ่ะ
โอ้ยเดี๋ยวโดนนะทำบ้านเละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โอเค
อุ้ย
และนี่คือสิ่งที่น้องฟ้าทำได้นะครับ โอเคผมสรุปแล้วว่าน้องฟ้าชนะ
โอเคยอม
ทีมโอน่าแพ้บทลงโทษคืออะไร
ไม่ชนะได้ไงอะเคลี้ยงเอาเคลี้ยงเอาเขาให้จับไปไว้ในนี้จับไปไว้ในนี้ไม่
พวกเราปาก เร็วเร็วเร็ว ไป
โอ้โหหนอนเหนือหลังหักหมดแล้ว
เละหมดแล้ว
มันกลัว
การลงโทษของเราไม่รู้จะลงโทษอะไรดีใช่ไหม
ใช่
มันโหดไปแล้วอ่ะ
ก็เลย
ไม่โหดไปแล้ว
จะเอาปากอมก็โหดเกินไป
ใช่
ใช่
เราจะเปลี่ยนวิธีการลงโทษคือการให้ตากล้องโดนครับผม
ครับผม
เรียบร้อยครับผม
ครับผม
ไปครับ
มอบ
บอกคนบอก
นอนครับผมนอนเลยครับผม
เอาจริงนอนเลยนอนเลย
นอนเลย
นอนเลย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 
มา
เอาอีกแล้ว
เฮ้ยนอนดีๆ
เฮ้ย เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยมา
ตามพี่ตามพี่เร็ว
ไม่เอา โอ้ยโอ้ย
เข้าไข่
อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำไปอาบน้ำ
ไป
อยู่ข้างในอ่ะ นี่
พอเลยพอเลยพอเลย เลอะบ้านเว้ย เลอะบ้านเลอะบ้าน
โอ้ยไม่เอา
พอเลยพอเลยเร็วเร็ว
พอแล้ว
ถอดดิ ถอดถอดถอด ถอดถอดเร็ว
ไปแล้ว
โอ้ยหนีไปละหนีไปละ
โดนดราม่าไปแล้ว รังแกสัตว์เนี่ย
โดนแน่นอน
เฮ้ยเราเป็นอาหารไงเราเป็นอาหาร
มันคืออาหารนก